สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS โฟกัสไต้หวัน และดิฉันอัญชันทรงพุทธ คุณผู้ชมคะในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้ กระแสความนิยมเนื้อเทียมโหมกระพือขึ้น บริษัทสตาร์ทอัพแห่งหนึ่งของอิสราเอล วิจัยและพัฒนาเนื้อเทียมที่ผลิตจากเครื่องพิมพ์ 3 มิติ เพียงแค่กดปุ่มบนเครื่องพิมพ์ เพื่อเลือกชนิดของเนื้อเทียม ปริมาณไขมันหรือระดับความนุ่ม ก็จะได้เนื้อเทียมที่ผลิตจากพืชต่างชนิดกัน ซึ่งรสชาติไม่แพ้เนื้อสัตว์จริง
เครื่องพิมพ์3มิติเคลื่อนที่อย่างรวดเร็ว ชิ้นส่วนของเนื้อสเต็กก่อตัวเป็นรูปร่าง สเต็กชิ้นนี้ไม่ใช่โมเดลจำลอง แต่เป็นเนื้อเทียมที่สามารถนำมาปรุงรสและรับประทานได้จริง นี่คือเครื่องพิมพ์3มิติ ที่พัฒนาโดยบริษัท Redefine Meat บริษัทสตาร์ทอัพของอิสราเอล ที่ใช้วัตถุดิบจากพืชผลิตเนื้อเทียมที่มีโปรตีนสูงและไม่มีคอเลสเตอรอล
Here we study meat, animal meat. We study the texture, the chewiness, the tenderness, the juiciness, all the properties that give meat this sensory experience. And then we know how to mimic it in our meat.
เพื่อผลิตเนื้อเทียมที่มีลักษณะและรสสัมผัสให้ใกล้เคียงกับเนื้อสัตว์จริงมากที่สุด เครื่องพิมพ์เครื่องนี้ใช้วัตถุดิบจากถั่วเหลือง โปรตีนถั่วลันเตา ถั่วชิกพี บีทรูท นิวทริชั่นแนล ยีสต์ และไขมันมะพร้าว เลียนแบบลายเนื้อ ไขมัน และเลือดของเนื้อสัตว์ เพียงกดลักษณะเนื้อที่ต้องการ ความนุ่ม และปริมาณไขมัน บนหน้าจอเครื่องพิมพ์ หลังจากนั้นเครื่องพิมพ์จะใช้เวลา 10-15 นาที ก็จะได้สเต็กเนื้อเทียมที่เสร็จสมบูรณ์ตามความต้องการ
In the past 2 years, we have been working deeply on understanding meat, and we identified a few components that we can recreate from plants and have the same exact performance as the tissue of animal meat, giving you, with the combination of additive manufacturing, the exact feeling you experience a good steak, a good cut of meat coming from an animal without the use of the animal.
ปัจจุบันบริษัทสตาร์ทอัพสามารถผลิตเนื้อฟิเลมิยองและเนื้อเซอร์รอยจากพืช และได้ร่วมมือกับร้านอาหารระดับไฮเอนด์ซึ่งคุณภาพของเนื้อได้รับการยอมรับจากเชฟจำนวนมาก ณ ตอนนี้บริษัท Redefine Meat มีเครื่องพิมพ์3มิติทั้งหมด 8 เครื่อง แต่ละเครื่องสามารถผลิตเนื้อเทียมได้หลายตันต่อวัน เนื้อเทียมจากเครื่องพิมพ์3มิติ ผลิตเนื้อจากพืชเพื่อจำหน่ายให้กับร้านอาหารเกือบ 1,000 ร้าน กระจายอยู่ในประเทศอิสราเอล สหราชอาณาจักร เนเธอร์แลนด์และเยอรมนี เฉลี่ยกิโลกรัมละ 41 ยูโร หรือประมาณ 1,350 เหรียญไต้หวัน โดยในช่วงสิ้นปีที่ผ่านมา ได้ขยายตลาดออกไปยังประเทศอิตาลี กรีซ สวีเดน และใช้โอกาสนี้ตีตลาดในยุโรป ผู้ประกอบการเชื่อว่าการบริโภคเนื้อเทียมจากพืชจะกลายเป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมสำคัญที่ผลักดันไปสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอน ถึงแม้ในยุคที่ค่าครองชีพแพงขึ้น หลายคนยังเลือกรับประทานเนื้อสัตว์ทั่วไปที่ราคาถูกกว่า แต่เนื้อเทียมจากพืชจะยังคงอยู่ร่วมยุคสมัยกับเนื้อสัตว์ทั่วไปอย่างแน่นอน